สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกๆท่านนะครับ หลังรัฐบาลประกาศผลนะครับไม่ไม่สดๆนะครับทางช่องเฮาสิมาสรุป อ่าสำนักที่แตกกันนะครับ มีสำนักใดแน่ อ่า เอฟ ซี นะครับ เข้ามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับ เอฟ ซี สิบ่พลาดข่าวสาร แนวทางจากทางช่องนะครับเวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ เอฟ ซี สิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับ เอามาเริ่มแรกให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกัน น้องผู้ผานะครับจับสลากให้ชบา ชัดเจนบ่ครับตัวเลขแนวทางนะครับ นี่เป็นเลข ของ น้องภูผานำโชคนะครับแต่ว่า นะครับ เป็นเลขท้าย สามตัว นะครับนี่ ครับน้องภูผา กับจับ รัฐบาลไทยให้ชบาผ้ารวยนะครับ เมื่อเพิ่นที่ไปขอนแก่นนะครับไปงานนะครับ นี่ผ่านไปเอาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับน้องภูผา จับให้ชบานะครับ หกศูนย์ห้านะครับ เป็นเลขท้าย รางวัลสามตัวนะครับ เอาครับมาเบิงสำนักที่เขานะครับสำนักแรก นะครับสำนักแรก อ่าเอาน้องผู้ผานี่ครับพี่เพิ่นจับให้แม่เพิ่นเอาจับจับสู้ เอฟ ซี น้องผู้ผา นี่ครับ น้องผู้ผาจับให้ตอนไปขอนแก่นแม่นบ่ผู้ผา แม่นบ่
เดี๋ยว
แม่นครับ
ครับ
อ่านี่ นี่ครับ นี่แหละครับน้องผู้ผาจับให้ชบา เป็นเลขท้าย นะครับสามตัว ของรัฐบาล อาสำนักที่เขาที่แตกนะครับสำนักแรกนะครับที่เอาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกัน ซึ่งปล่อยหมู่ว่านนี่ครับช่วงแรงๆนะครับ สายด่วนกทม ตรงๆกันเลยนะครับ เอามาสรุปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกัน นะครับนี่ที่ได้เบิ่งได้ชมทางช่องเฮา สายด่วนกทมครับวิ่งบนล่างศูนย์กับหนึ่งนะครับ เด่นไปที่ศูนย์ห้าเมตรเดียวนะครับนี่ เอฟ ซี คือสิได้เบิ่ง นะครับที่ติดตามทางช่องเฮาเมื่อวานนี้ครับช่วงแรงๆครับวันที่ยี่สิบเก้าช่วงแรงๆเลย เมื่อวานนี้ นะครับผมมาอัดคลิปสดๆกันนะครับแอดอัดอยู่นี่นะครับ สนามศาลานะครับอเนกประสงค์บัน หมู่บ้านนี้นะครับสถานที่เก่าที่เดิมนะครับนี่นะครับ สำนักที่เขาที่แตกสายด่วนกทม ให้มาตรงแม่นมากเลยนะครับ แม่นมากเลย วิ่งบนล่างศูนย์กับหนึ่งครับ เพิ่นให้มาแนวทางมี ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเสียดายบ่มีหนึ่งหกนะครับถ้ามีหนึ่งหกก็แตกบนล่างกันเลย แต่แนวทางของเพิ่นแตกบนนะครับแนวทางบนล่างศูนย์ห้าถือตัวเน้นเลยนะครับ เอฟ ซี ให้จับตาสายด่วนกทม งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมต่อไป นี่ครับเป็นชุดสรุปมือว่านนี้ ครับแตกนี่สำนักแรกที่เอาให้เบิ่งได้ชมกัน มาต่อไปครับสำนักที่สองครับ สำนักที่สอง นั่นก็คือ ครับมาเบิ่งต่อไปนะครับ สายเจ้ามือนะครับ ลงเวลา ทอๆกันเลยนะครับมือว่านนี้ลงช่วงแรงของมือว่านนี้คือกัน สายเจ้ามือนะครับ เอากับ เอฟ ซี นี่สายเจ้ามือ ผู้ใดได้เบิ่งได้ชมคลิปทางช่องเฮานะครับ สายเจ้ามือครับหนึ่งกรกฎาคมวิ่งบนล่าง ห้ากับหก นะครับเพิ่นเด่นไปที่ศูนย์ห้ากับสองห้า ถ้า เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ได้เบิ่งคลิปหรือบ่เชื่อนะครับให้ย้อน หลังเบิ่งคลิปได้เลยเพราะว่าถ่ายทำเมื่อวานนี้เองช่วงแรงๆนะครับ สายเจ้ามือและก็ สายด่วนกทม อ่าสายด่วนเจ้ามือเด่นศูนย์ห้ากับสองห้านะครับ หกหนึ่งครับหกหนึ่งก็มีนะครับ แต่แนวทางออกหนึ่งหกนะครับ สรุปแล้วก็ถือว่าใกล้เคียงบนล่างเลยสำหรับสายเจ้ามือนะครับมีเจ็ดห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้า หกหนึ่งหกเจ็ดหกแปดหกเก้าครับ แนวทางออก ล่างออกหนึ่งหกนะครับ อ่านี่ครับ เป็นสำนักที่สอง ที่แตกนะครับ ศูนย์ห้าเข้าตัวเน้นเพิ่นเลยนะครับสู่สายเจ้ามือ สิบหกกรกฎาคมน่าจับตาอีกรอบหนึ่งนะครับ เอามาสรุป ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ เอามาเบิ่งสำนักต่อไปครับที่แตก ครับ ของพี่ยอดสรุปโค้งสุดท้ายครับ เอา เอฟ ซี คือสิได้เบิ่งได้ชมกันสรุปโค้งสุดท้ายนะครับพี่ยอด นะครับบนล่าง หกหนึ่งหนึ่งหกนะครับก็ถือว่า เข่านะครับเป็นตัวกลับบนล่างเข้า หกหนึ่งหนึ่งหกเด้อครับนี่แนวทางของพี่ยอดสรุปโค้งสุดท้าย นะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามก็คือสีโศกสีมานกัน ดีใจกับ เอฟ ซี นะครับที่โศกที่มานกับแนวทางแต่ละสำนักที่เข่านะครับ มีสายด่วนกทม และก็สายเจ้ามือพี่ยอดนะครับแล้วก็ต่อไปสำนักใดแน่ นะครับแสดงความยินดีเด้อครับกับ เอฟ ซี ที่โศกที่หมานนะครับ มาเบิ่งต่อไปนะครับปู่ห้าเก้าสี่ครับ ปู่ห้าเก้าสี่ อ่ามาเบิ่งน้ำกันครับปู่ห้าเก้าสี่ หกหนึ่งนะครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับหกหนึ่ง อ่ามี สิบล่างหน่วยล่างนะครับ อ่า หน่วยบน นะครับ อ่า มาเบิ่งมาชมกันครับนี่ปู่ห้าเก้าสี่นะครับ อ่า เอฟ ซี มาสรุปยอดให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ อ่ากันนาติดตามอีกสำหรับหนึ่งคือกันนะครับสำหรับปู่ห้าเก้าสี่ หกหนึ่งหนึ่งหกนะครับ แล้วก็ มาครบล่าง ครับก็มีคือกัน มานะครับถือว่ามา แนวทางของปู่ห้าเก้าสี่รอติดตามกันอีกสิบหกกรกฎาคม เอามาสรุปยอดให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันทางช่อง หลังจากรัฐบาลประกาศผลนะครับ ต่อไปครับเป็นแนวทางของ ปู่โคราชนะครับ ปู่โคราชนะครับ เอา เบิ่งสดๆกันเลยนะครับปู่โคราชนะครับ แนวทางของปู่โคราชนะครับ อ่าขออภัยนะครับ ล่มกับจากพัดสคริปต์เนี่ยจักหน่อยเพราะว่าถ่ายทำสดๆกันเลย นะครับปู่โคราชครับ หกหนึ่งหนึ่งหกครับ เอาหน้าติดตามบนล่าง นะครับแนวทางบนล่างของปู่โคราช อ่าหกหนึ่งหนึ่งหก นี่แหละครับที่บอก เอฟ ซี อยู่ตลอดครับว่าให้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพราะว่าทาง แอดมินนะครับลงคลิป อัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านสิบ่พลาดข่าวสาร บางท่านว่าบ่เห็นคลิปนะครับเพราะว่าปล่อยลงไป นะครับคือยังสูตรสายเจ้ามือแล้วก็สายด่วนกทมครับปล่อยหมู่ว่านนี่ช่วงแรงๆกันเลยนะครับเข้าศูนย์หาตรงๆกันเลย นี่แหละครับจังว่าทางแอดมินบอกย้ำอยู่ตลอดเลยครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสิบ่พลาดข่าวสารแนวทางตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องเฮานะครับ เวลาอัปเดตคลิปลงนะครับสิบ่พลาดข่าวสาร มาเบิ่งสำนักต่อไปนะครับ เป็นของ หวยคนพันเลาะนะครับหวยคนพันเลาะ วิ่งบนล่างครับเอานี่พอคุณพ่อหวยคนพันเลาะ วิ่งบนล่างหกกับเจ็ด ก็ถือว่ามานะครับเลขวิ่งเพิ่นหกกับเจ็ด มาเลยครับหนึ่งหกแต่ว่าบ่ถือตัวเน้นนะครับตรงๆกันเลย นะครับคุณพ่อเด่นไปที่สามหกสี่เจ็ดนะครับ แต่ว่าหนึ่งหกนั่นมีนะครับเอานี่ครับ เอฟ ซี น่าติดตามอีกสำนักหนึ่งคือกัน งวดนี้สรุปยอดนะครับมีสำนักที่แตกที่เขาอยู่ อ่าเดี๋ยวขอไป เอฟ ซี นะครับให้ เอฟ ซี เบิ่ง นะครับนี่เป็นตัวเลขของหวยคนพันเลาะนะครับสำนักที่เขาเด้อครับ มาเบิ่งน้ำกันนะครับ ก็คือสรุปง่ายๆมี นะครับสีเอาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง อีกรอบนะครับที่เอาเร็วๆจักหน่อย นะครับ สายด่วนเจ้ามือโอ้ขออภัยครับสายด่วนกทมก่อน นี่ครับวิ่งบนล่างศูนย์กับหนึ่งครับเด่นไปที่ศูนย์หาเม็ดเดียว นี่คือทางช่องเฮาลงตอนช่วงแรกๆหมู่บ้านนี่นะครับสายด่วนกทม อ่าครับต่อมา ให้เบิ่งเป็นรอบที่สองครับยืนยันนะครับ สายด่วนเจ้ามือนี่ครับสายเจ้ามือ ครับวิ่งบนล่างห้ากับหกครับเด่นไปที่ ศูนย์ห้ากับสองห้าเต็มเต็มเลยครับศูนย์ห้า แล้วก็หกหนึ่งหนึ่งหกนะก็มามีมานะครับสำหรับสายเจ้ามือถ้าว่ากับแตกบนล่างกันเลยนะครับสายเจ้ามือ เอา นี่คือให้เบิ่งเป็นรอบที่สองครับ พี่ยอดบุรีรัมย์ หกหนึ่งหนึ่งหกนะครับ มาติดตามกัน ปู่ห้าเก้าสี่ครับ เนี่ยครับปู่ห้าเก้าสี่ ครับ หกหนึ่งหนึ่งหก นี่ก็น่าติดตามอีกคือกัน อามักชอบแคปหน้าจอไว้เด้อครับแต่ละสำนักผมเคยย้ำเคยบอกอยู่ตลอดนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับให้ติดตามสำนัก ที่ถืออกโดนใจนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน ครับของ ปู่โคราชครับหกหนึ่งหนึ่งหกคือกัน นี่ครับให้เบิ่งสรุปกัน คุณพ่อหวยคนพันเลาะครับถ่ายสุด วิ่งบนล่างหกกับเจ็ด มาหนึ่งหกเต็มๆนะครับ หวยคนพันเลาะ อ่าสรุปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับทุกยอดไลค์ยอดแชร์เด้อครับ อ่าทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณและก็ดีใจนำ เอฟ ซี ที่โศกที่หมานนะครับ และก็สำหรับ เอฟ ซี ที่บ่โศกบ่หมานครับบ่เป็นหยังนะครับ วันที่สิบหกนะครับรัฐบาล ไทยเดือนหนึ่งออกสองครั้งนะครับบ่ต้องเสียใจให้กำลังใจกันสู้ๆต่อไป ผมก็ย้ำอยู่ตลอดว่าการทำงานของแอดมินนะครับอยากให้ได้มีโชคมีลาภกันสุขุสุขคนอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสิบ่พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่อง เวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ถือว่าเข้าสำนัก หกสำนักครับแตกหกสำนัก น่าติดตามกันสายด่วนกทมสายเจ้ามือ คนพันเลาะ ปู่โคราชนะครับ แนวทางที่แตก นะครับกะ อย่าพลาดกันแล้วก็พี่ยอดนะครับ สำนักที่หลุดกับบ่เป็นหยังนะครับให้กำลังใจกันต่อไปสำหรับของกับผมกะแนวทางของวิไลให้โชคก็ถือว่าหลุดนะครับ ถ้าเลขติดหลุดคือหลุดนะครับ เอาบ่เป็นหยังนะครับ อ่าสำนักต่างๆแนวทาง แต่ละสำนักมีเขามีหลุดเป็นธรรมดา ให้กำลังใจกัน ครับให้โศกๆมันๆกันต่อไป แล้วก็ให้กำลังแรงใจ กันต่อไปนะครับ สู้ๆนะครับ ดีใจนำสำหรับผู้โศกผู้มันไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ